โอ้โห อาหารมื้อนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูเมนู ลาบไก่ค่ะ
อาจารย์ต้องการจานอีกไหม
นี่เสือร้องไห้นะคะ
ไม่มีเสือร้องไห้
จานไม่มีแล้วจานไม่
อันนี้ หอยแครงค่ะ
มีน้ำจิ้มอีกไหม
ยำหอยแครงนะคะ
พอแล้วนะโอเค
อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ แล้วอันนี้คือส้มตำอะไร นี่ส้มตำอะไรคะ
ตำปูปลาร้ากุ้งสด
ตำปูปลาร้ากุ้งสด
หอยไป
แล้วอันนี้คะ
ไอ้นี่อะไรอ่ะแคบหมูเหรอ
ไปยกนี่ไปแล้วน้ำจิ้มอยู่
ยำปลาดุกฟูค่ะ
ในถ้วยนี้ยกไปเลยน้ำจิ้มฉัน
อันนี้น้ำจิ้ม
อันนี้ยำอะไรนี่ปูอะไรนะ
เอาถอย
ปูม้า
ปูม้าค่ะ
เอาไปนี่ก่อนนะยกไปเลย
ปลาหมึกนะคะ
ถอย
ถามดูดิ มีที่วางอีกไหม
มาเอาไก่กัน อย่าเพิ่งแกะเลยมันเยอะเกินไปกินให้หมดก่อนดีกว่า
ไม่เอาไก่ที่เป็นไม้ก่อน
นี่ส้มตำตำมะม่วงค่ะ
กินให้หมดกินให้หมดก่อน
โอ้โห เมนู มื้อโปรดเลยค่ะ
ไข่กุ้งมั้ง
นี่นะคะรอทานกันค่ะ
หนูวางนี่ก็ได้นะมันจะได้ไม่เต็มเลย เติมเข้ามา
ช้อนค่ะ น้ำอะไร
น้ำซุป มาช้อนพอไหม ไม่พอเลย
นี่ของใครสีชมพูเนี่ย
ไหนไม่มีเจ้าของ
ตำไม่ใส่พริก อันก็สั่งให้ด้วยเหรอ
อืม
เจ้าไหน
ไม่ดู อ่ะ จะช้อนไม่พอให้ยืมช้อนให้ยืมช้อน
กินก่อนจ้ะพี่นุ่ม
เพราะว่า
เดี๋ยวนะอย่าไปเที่ยวเดินไม่ได้
ก็ไม่มีแรงความกับกระเทียมมั้ง
ไม่ต้องใส่ช้อนกลางใช่ไหม
ใส่ลง
มีกลิ่น
ซ่อมอ่ะ
อะไร
ซ่อมอ่ะเนี่ย
เด็กน้อย
ให้ขอยืมก่อน
มีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งอบสมุนไพรทำมาจากบ้านเลยค่ะสด
อะไรที่มันคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
คนตักช้อนด้วยกัน
เออใช่
ช้อนด้วยกันไม่ต้องใส่ทุกอันก็ได้
ไม่ต้องใส่ทุกอันแต่น้ำจิ้มอ่ะ
เอาช้อนมาตักด้วยกัน
อันนี้จ้ะช้อน
ลูกพี่เสียอะไรอ่ะตาย
เปิดได้ไหมป้า
ใครจะเอาช้อนมาเลยนี่ตรงนี้เยอะแยะหมด
กินตรงนี้
โอ้โหช้อนไม่มีให้ไหมนี่เยอะเลยเอา
เยอะ
มาเอาช้อนกลางไป
ช้อนกลางนั่นเยอะแยะ
นี่ไม่เยอะนะไม่สุก
กินแล้วนะ
อ้าว เชิญค่ะเชิญ
เชิญ
ตักได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ
รับประทาน รับประทานอันนี้ต้องคนไหม
ข้าวเหนียวเอาเลยค่ะที่หม้อ
คลุกเลยให้แป้งคลุกเลย
ไม่จาน
ข้าวเหนียวที่หม้อนะคะ หุงแล้วข้าวเหนียว
จานลงมั่งก่อน อันนี้จานยังไม่นั่นนะ ไอ้ช้อนยังไม่
มันจะเอานี่มาใส่เอา ขนมจีนใครอ่ะขนมจีนใครมีเจ้าของ
อ๋อขนมจีนที่ว่ามากับปลาค่ะ
มากับปลา
ไปอยู่ที่นี่จะถ่าย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ดี
สั่งมาอย่างเดียวเหรอ
ให้เขาเยอะ
เดี๋ยวไปเอา
ข้าวเหนียวอยู่ที่หม้อนะคะ
ใส่รวมเลยใช่ไหม กินได้เลยจ้ะ สูตรบุฟเฟ่ต์พี่
สุกไหมข้าวเหนียว
ถ้าแบบนี้ต้องใส่น้ำแล้วก็นั่นใหม่นะ ทำไมไม่ดูตั้งแต่นู่นล่ะ
เอาข้าวเหนียว
โหกุ้งนี้ไม่กล้ากินหนูกุ้งดิบอ่ะ
ผมพี่สั่งกุ้งดิบ
ไม่เอาดีกว่า กลัวมัน
กินหมด
ไก่ดีกว่า
อันนี้คืออะไร
ไก่อ่ะ อันดับแรก
ไม่เอา
ไก่ร้านนั้นนะ หัวพานที่คุณว่าอร่อย
หัวพานน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
เปิดดูแล้ว แล้วก็จดแล้ว
กิน
ไม่รู้อย่าง
เฟ่ยาก